คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง iMos Sapphire Lens Protector ของ iPhone 14 กันนะครับ อ่ะ จะบอกว่าปีนี้นะครับ iMos ก็คือ มันยังคงเป็นความดีไซน์เดิมนะครับแล้วก็มีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามันยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอพูดเรื่องสีก่อนนะครับตัวเฟรมปีนี้นะครับก็คือหลักๆเลยก็จะเป็นสแตนเลสทุกรุ่นนะครับทุกสีนะครับแล้วก็เป็นการ PVD สีให้เหมือนขอบตัวเครื่องเป็นการ PVD เทคโนโลยีเดียวกับขอบตัวเครื่องของ Apple นะครับนะสีแรกเลยนะครับก็คือสี Space Black นะครับสี Space Black ก็จะเป็นสีเหมือนดำๆหน่อยนะครับแล้วก็สีถัดมานะครับก็จะเป็นสี Silver นะครับสีเงินๆนะ สีถัดมาก็จะเป็นสีโกนะครับสีโกก็สีทองนะครับแล้วก็จะเป็นสี Deep Purple นะครับก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมฮะส่วนสีสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Stainless PVD สีไทเทเนียมนะครับก็คือสีเป็นออกสีรุ้งๆนะครับ สีรุ้งๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละชุดแต่ละกล่องเนี่ยสีมันจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบมุมเดิมๆสีเหมือนกันนะครับมันจะไม่เหมือนสีปกติสีเหมือนตัวเครื่องที่สีนั้นนะครับที่จะเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่มิติอยู่ที่แต่ละมุมการมองด้วยแต่ละวงสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับเรามาดูของในกล่องปีนี้ที่มีให้นะครับปีนี้จะบอกว่า ให้ค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะครับก็คือในกล่องเปิดออกมานะครับก็จะมีเลนส์1ซองนะครับมี3ดวงนะครับติดครบ3กล้องนะครับแล้วก็มีฟิล์มฐานกล้องนะครับฟิล์มฐานกล้องเนี่ยจะมีทั้งหมดให้มา2แบบ3แผ่นนะครับก็คือแบบใสเนี่ย2แผ่นแบบด้านอีก1อันนะครับก็คือ เรื่องใสกับด้านเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่คือแบบใสมันก็จะสวยเหมือนของเดิมนะครับแล้วก็แบบด้านมันก็จะเหมือนกับอารมณ์ประมาณเหมือนกระจกฝาหลังของเดิมของมันนะครับแต่ว่า ทั้ง2แบบเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเลยจริงๆนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่มีแถมมาให้ที่อยู่ในซองดำชุดทำความสะอาดนะครับก็คือจะเป็นฟิล์มที่ติดตัวตูดชาร์จนะครับตรงพอร์ต Lightning นะครับตรงตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบแก้ไขปัญหาได้นะครับคือที่ผ่านมารุ่นเก่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าเฮ้ยเราใส่เคสแล้วอะแต่พอสุดท้ายอะตอนที่เราจะไขเครื่องเราแกะเคสออกมาตรงบริเวณช่องพอร์ต Lightning อะมันชอบมีรอยแบบขีดเล็กๆขีดรอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นรอยที่เกิดจากการเสียบสายชาร์จนะครับเพราะว่าหัวเสียบสายชาร์จเนี่ย Lightning เนี่ยมันก็เป็นโลหะอันนี้ก็เป็นโลหะเหมือนกันเวลามันสีกันเนี่ยด้วยความที่ว่าพื้นผิวมันเป็นแบบเงาอ่ะพอมันโดนนิดหน่อยมันก็เกิดเป็นรอยขนแมวเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับการติดฟิล์มตัวนี้เนี่ยติด เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเราใส่เคสไม่มีปัญหานะครับ มันไม่ดันกันนะครับก็คือใส่เคสได้ปกตินะครับตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะครับเรามาดูเรื่องของ แบบดีไซน์นะครับแบบดีไซน์ของปีนี้เนี่ย ผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าแบบดีไซน์ปีนี้จะแตกต่างจากปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ มีการแก้ให้มัน ใช้ได้ดีขึ้นติดได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องของกาวนะครับ ก็เวลาดึงนะครับก็จะดึงง่ายขึ้นนะครับ เวลาดึงไอตัวแผ่นกาวดำๆที่ดึงแล้วก็เอาเลนส์กล้องครอบลงไปในตัวกล้องนี้นะครับ มันก็ติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ลดปัญหาเรื่องของดึงแล้วเส้นกาวมันหลุดออกมา อันนี้ก็คือ ได้ผ่านการแก้ไขมาแล้วนะครับ ก็ปีนี้ปีที่แล้วเราเจอปัญหาแบบไหน ปีนี้ก็แก้ไขนะครับ แล้วก็ทำให้ปีนี้เนี่ยจะไม่มีตัวกาวสำรองมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าปีนี้ไม่มีกาวสำรองแจ้งมาให้นะครับสำหรับเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ว่าติดแล้วแบบจะมีผลกับการถ่ายรูปไหมครับ เหมือนเดิมครับ ติดแล้วไม่มีผลกับการถ่ายรูปนะครับ ผมลอง มาแล้วนะครับ ลองได้ตัวเองกล้องเครื่องตัวเองนะครับ ติดแล้วก็ลองถ่ายดูนะครับ รูปภาพก็ชัดเจนนะครับ ไม่จะเปิดแฟลชหรือไม่เปิดแฟลช macro ถ่ายไกลอะไรอย่างเงี้ยผมลองแล้วก็คือมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปกติเลยนะครับ ส่วนเรื่องของแสง flare นะครับ อันนี้คือจะติดไม่ติดมันก็เป็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ตัวกล้องของ iPhone นะครับ กล้องหน้าก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็คือกล้องหน้าแบบปกติเลย กล้องหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเซลฟี่แล้วเจอไอ้แสงหลอดไฟเนี่ยมันก็เป็นมีแสง flare ดุ้งเขียวๆขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นธรรมชาติของกล้อง iPhone อย่างนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ก็คมชัดใสนะครับ ภาพไม่ drop คมชัดเหมือนเดิมนะครับ ตัวของ Lens Protector นะครับ ก็คือสั่งไปแล้วเนี่ย จะติดได้ทั้ง iPhone 14 Pro และ 14 Pro Max นะครับ ก็ มันเป็นขนาดเดียวกันนะครับ สามารถติดด้วยกันได้นะครับ ราคาของมันจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code บนจอในคลิปนะครับ หรือจะเป็นสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและสนับสนุนครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ